อันแม่ปู่พ่านอันุงเพชรเ่นเ่นเ่นไพ่จับคู่ค่ะไพ่ไพ่ทดสอบความจำเปิดมาแล้วว่าอันเปิดน่าชิเคยเรนกันอยู่ค่ะเมืองไทยกันเมืองไทยกันกับมี่ล่นยู่เได้หน้อยเล่นแบบนี้ก็คือเปิดเปิดมาจับไพ่ใบแรกมาถือแล้วก็ไพาย,ยามเดาว,ว่ามันอยู่วงใดใครมันเขายิบมาถือคือกันกาตสีเขาก็จับคู่ว่างออก บาระบางลงนะฮาต้องจำได้ว่าอันเก่ามันอยู่วงอันภาพที่เ้าเคยเปิดก่อนนะมันอยู่วงใดตรวจสอบความจำความจำแม่งบอดีความจำแม่ปุ้นบอดี้ช่วยดูเล็งเร็วไหมช่วยกันอันไอ้พุ่มเลยถึงมองถึงละได้อัน

มาตอดเต่อีกอีกคนพวกามาพูว่าหาอินแต่ผัพับป้เอารองเท้าพี่ภูมาไม่ลูกน่นะ Den mm. gills inte. Här gills inte linjen. Alla kortlekarna kort, gills inte. Så okay, där, ska vi ska vara här Jag Ja, måste ha. Här ha också. Ja. Nej, det måste du inte ha. Äh? För, för det finns det... ingen som är lika med dem. där. Ja, det, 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 det finns inget ja, som är lika med dem. där. Det finns Och Det är samma med den där. Det finns ingen som är lika med dem där. Kokodin och strumpor Det finns inte. ไปยูไซซูกตาเมาเสียงดังเนาะเอ็นฟิสเอ็นกเี์ตวอ พลสโอ้ยยันเ่ันเลันอ่าฮะอนนีสมมาสอันนี้ไม่ใช่อ uh ัน huh> นี้เราออกไพ่นี้ไม่นับอันนั้นไม่นับมันเป็นหัวไพ่ใช่เอา Inte. inte? Inte? En hund? Ah, and! Jag vet så anden, and. okay. anden är! Ett mm. nä, tåg. Jag kan no, inte. Fjäril. Vilken inte fjäril. Brumma. Oj! Det här var samma, det här var samma. Ja. Ser du? Ser du?